บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจาก 150 ปี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อวันพุธที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จทอดพระเนตร นิทรรศการเอกสารและภาพถ่ายส่วนพระองค์ ณ หอสมุดดำรงราชานุภาพ ถนนหลานหลวง กรุงเทพ เนื่องในโอกาสที่ครบรอบ 150 ปี วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และครบ 50 ปี ที่องค์การยูเนสโกถวายพระเกียรติให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
พระองค์ท่านเองเนี่ย ทรงเป็นพระราชโอรส ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 แล้วก็เป็นภาษาชาวบ้านคือพี่น้องกับรัชกาลที่ 5 เลยนะฮะสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ย ก็เป็น เหมือนกับพระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวารัชกาลที่ 5 มีกระทรวงต่างประเทศก็คือกรมหมื่นเทววงศ์ดูแลด้านต่างประเทศทั้งหมด ถ้าภายในประเทศเนี่ย สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยเป็น พระองค์หลักเลย
กระทรวงมหาดไทยจึงได้จัดงานเทิดพระเกียรติเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ชาวไทย และในงานนี้หน่วยงานทางภาครัฐและเหล่าข้าราชการได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดนิทรรศการครั้งนี้ เพื่อนำเสนอเรื่องราวอันเป็นแบบอย่างของคนไทยทุกคน
ท่านเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่มหาดไทยทุกคนควรที่ต้องรู้ แล้วก็สำนึกนะคะ แล้วก็ดำเนินตามรอยท่านค่ะ
คำสอนคำแนะนำของท่านหลายเรื่อง ยังใช้ได้แม้ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย เราจะสามารถจุดให้เกิดแรงบันดาลใจ ให้คนหลายคนนั้นหันกลับมาสู่สิ่งที่ดีที่งาม
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน